นี่ค่ะเพื่อนๆ โอ้โหอย่างงามค่ะ เห็นไหมคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะบ้านนอกบ้านนา ชาแนล นะคะเพื่อนๆค่ะนางมาทำงานค่ะนางก็เห็น เห็ดมันอยู่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆเห็ดหูหนู นี่ค่ะเดี๋ยวนางจะเก็บไปนะคะนี่ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ เฮ้ยกินได้นะคะนี่นี่ค่ะเห็ดหูหนูฝรั่งนะคะ อย่างงามเลยค่ะนี่ โห โชคดีจังเลย มาทำงานค่ะกำลังจะกลับบ้าน เห็นเขาอยู่ตรงเนี้ยค่ะดู นี่โอ้ยเหมาะจังเลยค่ะ ได้แกงแล้วนี่ค่ะผัดเลย กำลังน้อยๆก็ยังมีนะคะนี่ นี่ค่ะ มันแห้งค่ะ เราก็เอาไป ทำ ล้างแล้วก็นี่ได้อยู่ค่ะนี่ เห็นปะคะ โหเพื่อนๆโชคดีจังเลย นี่ นี่ อย่างงามเลยอ่ะ มันออกแล้วนี่ค่ะเห็นไหมคะ เดี๋ยวนาจะไปดูในป่าก่อน นี่ เห็นปะคะเพื่อนๆ โอ้ยโชคดีโชคดีค่ะนี่ นี่ค่ะ อ่า <laughs> มีอีกบ่มีอีกบ่ นี่ นี่ค่ะเพื่อน ยังงามเลยอ่ะ นี่ นี่น้ำขอตะกร้าน้อย ไอหัวหน้ามานี่ค่ะ <laughs> น่าอยู่ได้ค่ะนี่ ผัดหนึ่งค่ะ เออทำไมไม่ออกเยอะคะเนี่ย ถ้าออกเยอะๆน้องเอ้ย อันตอนนี่ค่ะนี่ เนี่ย อะไรค่ะ นี่ค่ะเห็ดหูหนูเดนมาร์กก็จะออกตามตอแบบนี้แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ออกตามต้นไม้อย่างเงี้ยเดี๋ยวนาจะไปแวะดูป่ากัน เขาออกแล้วนะนี่ค่ะ ไปค่ะกลับบ้าน ได้กับข้าวแล้ว นี่ ได้ตะกร้าด้วยวันนี้ค่ะ มาค่ะเพื่อนๆเก็บเห็ด เออหูหนูเดนมาร์กค่ะนี่ค่ะ เมื่อกี้นาไปส่องที่ทำงานนะคะก็เลยขับรถเลยมาดูค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆดู นี่ ที่มันเคยออกอะค่ะเพื่อนๆนี่มันออกจริงๆค่ะ ดู โอ้โหดีนะนาเอาถุงติดมาด้วย <laughs> นี่ค่ะเพื่อนๆเขาจะออกอย่างนี้เลยนะคะ อันนี้ไม่เอาค่ะ นี่ค่ะเขาจะออกตามโขนตามที่มันเคยออกนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ นี่เห็นปะคะ โห โหสุดยอดสุดยอดค่ะ นี่ นี่ กำลังกินเลยค่ะอ่อนๆเลย โอ้โหคุณเพื่อนค่ะ นาเลิกงานก็เลยแวะมาดูแป๊บ ก็นึกแล้วว่ามันต้องออกแน่ละ พอเห็นที่ทำงานมันออกไงคะ ก็เลยเอาถุงติดมาด้วยค่ะเพื่อนๆนี่ โอ้โหถุงไม้ถุงมือไม่ได้เอามาหรอกค่ะ กว่าจะมาส่งเฉยๆ เขาดันเกาะออกเนาะค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยววันเสาร์ค่อยมาใหม่ค่ะ โอ้ยกำลังเป็นจู้เป็นจี้ก็ยังมีค่ะเพื่อนๆค่ะ นู่นค่ะเห็นยัง โอ้ยพอแกงพอแกงค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่เห็นยังคะ เนี่ยถ้ามาเดินเซาะดูนะคะนี่ เพื่อนๆดู ตามต้นไม้หรือกิ่งไม้ที่มันหักๆอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะเห็นยัง นี่ นี่ เขาจะออกแบบนี้นะคะ นี่ นี่ค่ะ ต้นไม้ที่เขาไอ้ มันหักลงมาค่ะอันนี้เล็กไว้ก่อนค่ะ นี่ค่ะ พอแกงค่ะเพื่อนๆพอแกง เออเฮ้ยดู เหมาะจังเลยค่ะ แต่น้ำไม่มีเวลาแล้วค่ะเอาแค่กินนะคะ เอาที่เห็นค่ะ โอ้โห สะใจเลยอันนี้ยังเล็กอยู่ค่ะ ยังเล็กอยู่ค่ะ ได้จุ่มหนึ่งค่ะ เพื่อนๆ เดี๋ยวส่องส่องค่ะเผื่อ นี่ค่ะ เดี๋ยวไปล้างก็สวยนะคะ นี่จะเป็นขี้ดินขี้ดากอยู่นะคะโอ้ยดูเกือบเหยียบเลยค่ะเพื่อนๆดูเห็นไหมคะ นี่ เนี่ยตามต้นกิ่งไม้ที่มันหักลงมาอย่างเงี้ยค่ะชื้นๆอย่างเงี้ยเขาจะชอบออกอ่ะ ไปรีบก็รีบค่ะเพื่อนๆค่ะตะวันจะตกดิน <laughs> นี่อันนี้ไว้ก่อน เผื่อเขาโตค่ะ โอ้ ไปค่ะส่อง เผื่อได้อีกนิดสักหน่อยเด้อค่ะ เนี่ยทางเดินออกนะคะจะจะออกไปทางนู้นแล้วค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ โอ้โหอย่างงามค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะเพื่อน นี่อีกค่ะโอ้ยอีกกิ่งนึง โอ้โหถ้าน้ำมีเวลาน่าได้ค่ะได้เยอะเลยแล้วนี่ค่ะเพื่อนดู โอ้เก็บมันเลยค่ะอย่างเงี้ย นี่ กิ่งไม้มันหักลงมาแล้วมันก็ ออกเงี้ยค่ะเพื่อนๆโอ้ยอย่างงามเลยค่ะ งามจังเลยค่ะ เก็บเก็บเก็บค่ะ ตะวันจะตกดิน ที่เล็กๆก็ไว้ก่อนนะคะ กว่าเผื่อเขาโตค่ะ เนี่ยถ้าเจอกิ่งมันก็ไล่ตามดูค่ะนี่ เขาก็จะออกอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ โอ้โหเพื่อนค่ะ อย่างม่วนค่ะ ไปเสาะค่ะเผื่อ จะออกแล้วนะคะ เพราะว่า จะมืดค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยววันหลังค่อยมาใหม่นะคะ มาเสาะดีๆค่ะ อืม เอาละค่ะเพื่อนๆค่ะ พอแกงแล้วค่ะ นู่นค่ะป่ามันทั้งนั้นเลยนะคะ ถ้าขยันเดินนะคะเพื่อนๆถ้ายังไม่มืดนะคะโอ้ยตามกิ่งไม้นู่นก็ยังมีค่ะนู่น นู่นค่ะนาเห็นอยู่นู่นดำมืดอยู่นู่น โอ้ยแต่นาไม่มีเวลาแล้วค่ะ ไปค่ะวันหลังค่อยมาเอานะคะ คลิปนี้วันนี้สวัสดีก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะโชคดีมีความสุขค่ะ ฝากบ้านนอกบ้านนา ชาแนลนะคะบ๊ายบายจ้า นี่ค่ะเดิน จะออกแล้วค่ะ เจอตามทางนี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆผลงาน อย่างงามเลยค่ะนู่น โอ้ยเหลือละเลยค่ะเดี๋ยวล้างค่ะเพื่อนๆจะเยอะดูนะคะนี่ <laughs> พอแกงเลยค่ะ พอแกงพอผัดแล้วค่ะสองมื้อได้เลยค่ะนี่ เห็ดหูหนูเดนมาร์กนะคะเพื่อนๆคะนี่ค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆนาล้างเสร็จแล้วนะคะแล้วนาก็จะผึ่งไว้แบบนี้นะคะเพื่อนๆแล้วเวลาเราจะทำกินเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาออกมา เอ่อทำกับข้าวหรืออะไรได้เลยนะคะไม่ต้องไปใส่ตู้เย็นค่ะล้างแล้วผึ่งไว้อย่างนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ เยอะอยู่นะคะ <laughs> สองมื้อแล้วค่ะนี่ทำอะไรกินดีคะเพื่อนๆอี เหมาะจังเลยค่ะดอกก็รวมลง งามๆทั้งนั้นเลยค่ะ อุ้ย <laughs> นี่ นี่ค่ะ ล้างแล้วนะคะนี่ กำมือหนึ่งละ เหมือนเจลเลย นี่ดอกนี้โอ้โหมันไม่ใช่เห็ดหูหนูนะนะแค่นี้ มันเป็นเห็ดหูอะไรนะ เหมาะค่ะ งาม นี่ค่ะ